สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า M9540 นะคะ ตัวนี้นะคะมีอุปกรณ์มาให้คุ้มมากๆนะคะ เป็นชุดคีบอ้อยนะคะ แล้วก็มีใบมีดดันดิน่านะคะ มาพร้อมด้วยนะคะ ตัวนี้ถือว่าให้ไปครบเซตเลยนะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ M9540 ค่ะ ตัวนี้ 95 แรงม้านะคะ สภาพสวยนะคะ เครื่องไฮดรอลิกดีพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพตัวเครื่องใกล้ๆกันค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพดีมากๆ แล้วก็ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะสำหรับ M9540 ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ มีชุดคีบมาให้พร้อมด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีใบมีดดันดิน่าให้พร้อมด้วยนะคะ ถือว่าสวยแล้วก็คุ้มมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพยางดอกเต็มนะคะ ยางหน้ายางหลังนะคะ ดอกสวยนะคะ ตัวนี้กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ สภาพดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นชุดคีบนะคะ ตัวนี้มาพร้อมตัวถ่วงด้านหลังด้วยนะคะ ลูกค้า ใครที่หาอยู่นะคะสำหรับ M9540 พร้อมชุดคีบแล้วก็ใบมีดดันดิน่านะคะ ตัวนี้น่าใช้มากๆค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้เครื่องเดิมแล้วก็ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะสำหรับ M9540 นะคะ พร้อมชุดคีบค่ะ สภาพสวยนะคะนี่ค่ะ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเบียร์ชั่วโมงเท่าไหร่นะ ชั่วโมงการใช้งานเท่าไหร่อ้าวสักครู่นะคะ เพราะว่ามันเปิดค่อนข้างยากนิดนึงมันสูงค่ะนี่ชั่วโมงการใช้งานตัวนี้อยู่ที่ 719 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ลูกค้าสภาพดีมากๆนะคะ เพราะว่ามันสูงไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะ 719 ชั่วโมงนะคะสำหรับ M9540 พร้อมชุดคีบแล้วก็ใบมีดดันดิน่านะคะ ใช้งานถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 885,000 บาทนะคะ 885,000 บาท ราคานี้คุ้มมากๆนะคะ ได้อุปกรณ์ถึง 2 ชิ้นเลย มีใบมีดด้านหน้าแล้วก็ชุดคีบนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ จะส่งให้ฟรีถึงที่ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลย 0819136451 นะคะมีค่าแนะนำให้ด้วย 5,000 บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ ก็รับค่าแนะนำไปเลย 5,000 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าสนใจก็โทรมาจับจองกันได้นะคะ 0819136451 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ เบียร์ เบียร์ มาขับให้หน่อย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องนะคะ พร้อมดูระบบการใช้งานนะคะของ ตัวคีบอ้อยตัวนี้นะคะ แล้วก็มีใบมีดลานีน่านะคะ สนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สามารถต่อรองราคากันได้นะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานทางร้านตรวจเช็คมาเรียบร้อยนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆได้อุปกรณ์ถึง 2 ชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้ M9540 ค่ะ รุ่นที่ลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆนะคะ สนใจก็รีบจับจองกันได้เลยค่ะ ใช้งานได้ทุกระบบนะคะ ยกได้สูงมากๆนะคะ สะดวกมากๆนะคะ ลูกค้าสนใจก็รีบจับจองกันเลยตัวนี้ ได้อุปกรณ์ถึง 2 ชิ้นเลย